ฮัลโหลสวัสดีแจ้ แม่ โอ้ ดีใจจุงเบอร์เฮ้ย อ๋อพี่แต่งเพลงไม่ได้เหรอ ไปเข้าไป ไอ้เชี่ยฮอ อี ไอ้เหี้ยฮอ ฮอยบนหัวกู ควายควาย โอ้โห โอ้โห อย่างนี้สิเขาเรียกว่ามันขนาดแท้ เฮ้ยยู ทำไมล่ะจ๊ะน้องสาว โอ้โห หลบไปถอยไปถอยไป ถอยไปสิอีเวท มานี่ เย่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 ฟูฮู เฮลิคอปเตอร์
What are you gonna throw at me next, huh? What do you want from me?
กูจะเอารถให้มึง กูใช้เป็นอ่ะ เอากลับบ้านไปซะ โยนดิ เอามันไม่โยนให้กูอ่ะ เอาไงเอากลับบ้านไปซะ ควายอีเป็ด อยากลองดีเหรอ ฮะ ฮะเอาปืนมา มา ก่อน เก็บ ไอ้สัส ใครได้เปิดอารมณ์หน่อยเว้ย มันบินยังไงวะ แป้ง แป้ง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  เอาไปแดก กูคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน อู้ ว้าว เอ้ย รีบไปให้ถึงเลย อู้
Now I gotta kill them too.
มัน หมดที่สอนทำยังวะยัง มันก็หมดแล้วน่ะ เอาไปแดก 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 ตุ่ม เอาไปแดก ไอ้ควาย
This can't be happening.
เย่ objective complete เย่ เป็นไรวะ เฮ้ย คุณลุง อี อานี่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  ดูแม่งไอ้สัส
Fucking goose-stepping motherfuckers!
ฟักห้องดิ
Kiss your mother with that mouth?
Roger, 2215 Christopher Street, apartment 15A. Got it.
Saddle up, you got a CP. Move it!
อ๋อ
My sister.
เอเคซึมซับขี้มาแล้วแดกขี้ เย้ แบบนี้สิเขาเรียกว่า
Hopefully she'll be able to tell me something.
ของแท้แน่นอนน่ะ
Anything.
กูคือตำรวจ หรือโจรรับจ้าง กูคือบินน้ำมันละ โอ้ โอ้ ตาว่างตั้ง อะไรวะอ๋อ กด R อะไรกูคือตำรวจกูคือพวกเดียวกันกับมึง มันบินยังไงวะ หรือมันต้องไปหา อัปเกรดอะไรป่าวะ มันต้องบินให้อยู่แล้วดิ อะไรครับคุณตำรวจ มันมีอะไรหรอกจ้า กูคือพวกเดียวกันไม่ต้องห่วง
Soldiers.
เคยว่าปืนไม่น่าสนว่ะ
If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
เดี๋ยวปืนก่อน มันเยอะมันเยอะว่ะ ตัวละ
Now I can get inside.
โอเคเอาปืนเฉยๆเอาปืนนี่เลยวะเอ้ยนี่ นี่ ไป ไม่มีหลักจ้า กูแค่กระโดดสูงไปหน่อยแค่นั้นเอง นี่แค่กระโดดสูงไปหน่อยแค่นั้นเองไม่ต้องห่วง อย่า เฮ้ย ปล่อยน้องกูมา อย่า
I want you.
น้องเป็นแฟนวะ
I need your help.
ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สู่โลกอันกว้างใหญ่แล้ว ดู เออ ที่
They're gonna be waiting for me.
โอ้ ว่า
They think they're in control,
เฮ้เพื่อน
but they have no idea what I'm capable of.
นี่ ขอแดกหน่อย เฮ้ยยิงกูเป็นผู้หญิง ไอ้ห่า เอาไปไหนดีวะจนดูพลังงาน หลบไปมึงวิ่งหนีแล้วกันวิ่งหนีด้วยดิ ช่างแม่งทำ quest ดีกว่า เฮ้ย มันคือรถไปได้ไหมวะ หลบไป หลบไป ไม่ขึ้นไม่ได้ นี่อย่างนี้ก็เรียกว่าป้าโหด ยูฮู อย่า โอ้ยตูม รถเปลี่ยนเลย มองนิ้วไงกูวะฮะ ฮะไอ้ซ่า มองไงกูวะเฮ้ยนักธุรกิจ กูชอบ นี่สิไปละ ก็มีฐานะหน่อย หลบไปหลบไปมึงบังกูอยู่มึงบังกูอยู่ กูต้องรีบไปนะเว้ย ไม่มีเวลาไร้สาระเล่นกับพวกมึงหรอก เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะ คาดว่าอยู่อีกไม่ไกลเท่าไหร่ ตูม ผมคือคนดี เฮ้ย เฮ้ย คอมพลีท
Home.
ไม่รู้เลยนักหนาวะ เออกูไม่ดู ไอ้ตีกูมาเล่น
He's the one.
โอ้โห มึงนั่งรถถังหนีเลยเหรอ ไอ้ซ่าจะโหดเกินไปละ นั่งรถถังหนีเลยฮอก็มี ไปแล้วเว้ยหนีก่อนเว้ย ไอ้ห่า หลบไปหลบไปกูต้องหนี อะไรมึง ไอ้สัสกูจะวิ่งเหรอไปทางนู้นได้เลย ไอ้ห่า กูวิ่งมาไกลพอละ ไอ้เหี้ย ไอ้ฮอไม่ถึงนะไอ้ห่าเอ้ย กูถึงก่อนเว้ย ยาฮู
Gotta get him out.
รถถ่วง อ๋อ หนีไปยังรถถังได้เลยเพื่อน เออ เดี๋ยวไปกูขอ กดแท็บ ยิง ยิง เรียบร้อย เฮ้ยโอ้มึงวิ่งหนีแบบ โคตรเซียนเลย
Got you now.
จะหนีกูไปไหน เอ้ยบนหัวสีฟ้าคืออะไรวะ อ๋อแลก DNA อย่างนี้สิอย่างนี้สิ มัน นิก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 
Fucking goose-stepping motherfuckers!
งาน
Kiss your mother with that mouth?
ปวดขี้
Roger, 2215 Christopher Street, apartment 15A. Got it.
โอ้
Saddle up, you got a CP.
เป็นอย่างนี้ที่เองอ่ะ
Move it.
โอ้ย
See what he saw. You know what he knew. His memories were
อย่า นี่กูโหดพอเว้ย อี เก็บปืนดิ อ่า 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 แบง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  ไม่ฆ่าฮอเหรอ ทำลายฮอไม่ใช่ฆ่าฮอ ฮออยู่ไหนมึง ตู ตู เฮ้ย อะไรมึงฮะ อะไรมึงฮะ ไอ้ห่าฮอ อะไรวะ นี่คอมพิว เออ อ่า
Revenge was the only clear thought in my head. The only one I could call mine.
เออ เดย์3วันที่3แล้วไป โอ้ เฮ้ย สวัสดีจ้า โอ้ มึงวิ่งไม่เกรงใจผู้หญิงเลย ขอบคุณ อยากบินน่ะ อัปเกรด มาเราอัปเกรดแล้ว สวนสาธารณะ ไม่มีคนเดินเลยเงียบจริงๆไปเดินในเมืองดีกว่าเว้ย อันนี้เรียกว่า โหดร้ายอ้าว เอาไปแดก เอา คุณตำรวจ เอามาแดกข้างหลังนี่แหละ เอามาแดกแม่ง ผมคือตำรวจนะครับเรื่องของผม เฮ้ยอะไรคือสีฟ้าวะ เอ้ยฟ้าเพียบเลยวะ มันคืออะไรวะ โอ้ยเฮีย200กว่าอัน อ้าว ยังอยู่นึกว่าหาย กูนึกว่าหายไปแล้ว ถ้าเก็บกันแล้วทำอะไรได้วะ นะครับถ้าเก็บกันแล้วทำอะไรได้วะครับ เดี๋ยวน้ำมันวิ่งน้ำมึนวะเฮ้ย เฮ้ย นี่ ผิดทางเว้ย ผิดทางวะครับ เจอสีฟ้าอีกแล้วตรงนู้น เยอะเลย โอ้มาเหมือนเป็นกุญแจอะไรสักอย่าง อ๋อถ้าที่อัปเกรดป่ะ วิ่งดิ นี่ไอ้ นู่นอีก ไปทำ quest ดีกว่าเว้ยได้เยอะกว่า เดี๋ยวไป ปิว ผมเป็นตำรวจคุณไม่กล้าทำผมหรอกผมรู้ รถสวยเหรอฮะรถสวยเหรอ รถสวยเหรอรถสวยเหรอ เดินคนเดียวเหรอเดินคนเดียวเหรอฮะ โอ้ ไม่ถีบคู่หมาอะไร สีเหลืองนั่นคือน่าจะเป็น quest หลักนะที่เป็นรูปดาวอะตรง minimap สีเขียว ที่เป็นรูปตีนก็น่าจะเป็น quest รอง เฮ้ยยู ตูม เลือดแดง ไม่ถึงนาทีวะเฮ้ย มันจะไกลเกินไปแล้วนะ อยู่มุมตึก ชู เฮ้ยกว่าจะมาถึง แม่งมาซะ น่ะ ไปแล้ว ทำของเขาพังหมด E กด E เฮ้ย กด E อ๋ออัพเกรดเลย นี่อัพเกรดเยอะเลย นี่อัพเกรดไปแล้ว เฮ้ยอันนี้โล่ อัพแม่งเลย อัพแม่งให้หมด นี่บิน เยสได้แล้วเว้ยได้บินแล้ว นี่อาจำด้วยอาจำ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ นี่คือเพิ่มเลือดอะ เอาหมดเลยนี่คืออะไร 20,000ได้เลยไม่มีปัญหา มี5,000อ่ะ เอาไปช่องมาพอ ไป แล้วกลับไงวะ อาปังกับพ่อมึงเหรอ อ่า อ่า เฮ้ยอะไรเนี่ย บินเอ้ยบินอะไรวะ อี มันเราอัปเกรดอะไรอ่ะ โอเคไป100อ่ะ แล้วใช่ไหม งั้นกูกลับแล้ว กูจะอ้าปากหาพ่อมึงเหรอ เห็นแล้วน่าเกลียดว่ะ ไป กูจะบินแล้วนะ บิน บินไงวะ มันบินยังไงวะ โอ้ยบินได้แล้วเว้ยเมื่อกี้นี้นิดนึง ทำได้อย่างนี้สิเพื่อน โอเคครับก็จบ part นี้เพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปฝึกบินก่อนแป๊บหนึ่งบ๊ายบายครับ